สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะครับ เป็นหลักปฏิบัติธรรมเรื่องการดูจิต
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งหลักๆเราจะอิงจากคำสอนของหลวงปู่ปราโมทย์ ปาโมชโชนะครับ
ค่ะ
ที่ท่านเน้นว่าหัวใจสำคัญเนี่ยมันไม่ใช่การไปบังคับควบคุมจิต
ใช่ค่ะ แต่เป็นการอ่านจิตตนเองให้รู้ทันตามความเป็นจริง
ครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจมากคือ มันเริ่มจากประสบการณ์ของหลวงพ่อปราโมทย์เองเลย ตอนที่ท่านไปกราบหลวงปู่ดูลย์อตุโลครั้งแรก
อ๋อ ค่ะค่ะ ตอนนั้นท่านคิดว่าท่านปฏิบัติถูกแล้ว
ๆ ใช่ครับ คือท่านเข้าใจว่าการดูจิตเนี่ยคือต้องทำจิตให้นิ่งๆ ว่างๆ ไม่คิดไม่ปรุงแต่งอะไรเลย
อืม แล้วหลวงปู่ดูลท่านว่ายังไงนะคะ
ปรากฏว่าหลวงปู่ดูลย์บอกสั้นๆ เลยครับว่า ผิดแล้ว
โอ้โห แรงเหมือนกันนะคะ
ครับเราท่านก็ให้หลักสำคัญมาว่า จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งให้ไปรู้มัน
อ่า คือไม่ใช่ไปห้ามมันคิด
ถูกต้องครับ ไม่ใช่ไปบังคับให้หยุดคิดหยุดนึก และประโยคสำคัญที่หลวงปู่ดูลให้ไว้ตั้งแต่แรกเลยก็คือ การปฏิบัตินั้นไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ ต่อไปนี้อ่านจิตตนเอง
ค่ะ อ่านจิตตนเองเนี่ยแหละค่ะ คือแก่นเลย คือการมีสติรู้เท่าทันสภาวะต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นในใจเรา
สภาวะต่างๆ นี่หมายถึงอะไรบ้างครับ
ก็ความคิด ความรู้สึก สุขทุกข์ หรือพวกกิเลสต่างๆ ค่ะ อย่างเช่นโลภโกรธหลงอะไรพวกนี้ พออะไรมันผุดขึ้นมาในใจเราก็แค่รู้มัน
รู้เฉยๆ โดยไม่ต้องพยายามเข้าไปกด ไปแก้ ไปเปลี่ยนอะไรมันเลย
ใช่ค่ะ ไม่ต้องเข้าไปแทรกแซงเลย แค่รู้ตามที่มันเป็น
ฟังดูเหมือนเราเป็นแค่คนดูอยู่ห่างๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดอารมณ์แรงๆขึ้นมาอย่างเช่น ความโกรธมากๆเนี่ย ถ้าเราแค่รู้เฉยๆ ไม่พยายามไปกดมันไว้ มันจะไม่ อันตรายเหรอครับ คือการรู้ทันเฉยๆเนี่ย มันช่วยให้เราไม่ทำตามอารมณ์นั้นได้ยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือการรู้ทันด้วยสติที่ถูกต้องเนี่ย มันไม่ใช่แค่รับรู้แบบผิวเผินนะคะ
ครับ
พอสติมันเกิดขึ้น แล้วมันเห็นสภาวะนั้นตามจริง อย่างเห็นความโกรธเนี่ย มันเหมือนเราถอยออกมานิดนึง เห็นว่าอ้อ นี่ไฟกำลังไหม้อยู่ในใจนะ
เหมือนมีระยะห่างออกมา
ใช่ค่ะ พอเราเห็นมันชัดๆ ไม่ได้กระโจนเข้าไปเป็นเนื้อเดียวกับมัน ไม่ได้เติมเชื้อไฟให้มันด้วยการคิดต่อว่าทำไมเขาทำแบบนี้ต้องเอาคืนอะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
อำนาจของความโกรธมันจะอ่อนลงแล้วก็ดับไปเองตามธรรมชาติ เพราะจริงๆ แล้วอารมณ์พวกนี้มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไป สติที่เห็นนี่แหละค่ะ คือตัวที่สร้างระยะห่างทำให้ปัญญาเห็นความจริง ไม่ใช่การกดข่มนะคะ การกดข่มมันเหมือนเราสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาสู้กันอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือการรู้ทันมันเหมือนเปิดสวิตช์ไฟให้สว่าง พอสว่างความมืดคืออารมณ์นั้นก็อยู่ไม่ได้ประมาณนั้นไหมครับ
ค่ะ ค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ อย่างตัวอย่างที่ในข้อมูลมีเช่น ขับรถอยู่ดีๆ โดนปาดหน้าปุ๊บโกรธขึ้นมาเลย
ครับ เป็นประจำเลยครับ
หัวเราะเบาๆ แทนที่เราจะไปสนใจคนขับคันนั้น หรือคิดว่าจะเอาคืนยังไง ให้เราหันกลับมาดูใจตัวเองก่อนเลยว่าอ้อตอนนี้กำลังโกรธ
รู้แค่ว่าโกรธ
ใช่ค่ะ รู้แค่นี้แหละ ความโกรธที่ถูกรู้ทันเนี่ยมันจะเบาลงหรือบางทีก็ดับไปเลย เพราะเราไม่ได้ส่งใจออกไปปรุงแต่งเรื่องข้างนอกต่อแล้ว แต่กลับมารู้สภาวะปัจจุบัน คือความโกรธที่อยู่ในใจเรานี่เอง
หรืออย่างเวลาได้ยินเพลงเก่าๆ แล้วใจมันคิดถึงอดีต คิดถึงแฟนเก่าอะไรแบบนี้
ค่ะค่ะ
พอรู้ตัวปุ๊บก็แค่รู้ว่า อ๋อ ใจกำลังไหลไปคิดเรื่องเก่าๆ ไม่ต้องไปห้ามมันคิด แต่รู้ทัน
ถูกต้องเลยค่ะ หรือตอนนั่งสมาธิที่หลายคนเจอบ่อยๆ คือใจมันฟุ้งซ่านคิดไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
ก็ไม่ต้องพยายามบังคับให้มันหยุดคิดนะคะ แค่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ฟุ้งซ่าน แล้วถ้ารู้สึกหงุดหงิดรำคาญที่มันไม่ยอมสงบสักที
ก็รู้ว่ารำคาญเข้าไปอีก
ใช่ค่ะ รู้ซ้อนเข้าไปอีกชั้นหนึ่งว่า อ๋อ ตอนนี้กำลังรำคาญ ไอการตามรู้สภาวะที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในใจเราแบบนี้แหละค่ะ คือการอ่านจิต
แล้วกับการรับรู้ทางอื่นล่ะครับ อย่างเช่นกลิ่นอย่างนี้ มันเกี่ยวกับการอ่านจิตยังไงครับ บางทีเราได้กลิ่นหอมๆก็ชอบใจ กลิ่นเหม็นๆก็ไม่ชอบ
หลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ กลิ่นจริง ๆ มันก็เป็นแค่กลิ่น แต่ใจเราเนี่ยแหละไปปรุงแต่งเองว่าชอบหรือไม่ชอบ
อ๋อ อย่างทุเรียนนี่ชัดเลย บางคนว่าหอมมาก บางคนก็
ใช่ค่ะ เหม็นจนทนไม่ได้เลยก็มี <laughs> ทีนี้พอเราไปเจอกับอารมณ์ที่พอใจอย่างกลิ่นหอมที่เราชอบเนี่ย ใจมันก็มักจะเกิดความยินดี หรือที่เรียกว่าราคะ
ครับ
แต่ถ้าไปเจอกลิ่นที่เราไม่ชอบ ใจมันก็มักจะเกิดความไม่พอใจหงุดหงิด หรือที่เรียกว่าโทสะ
ครับผม
หน้าที่ของเราก็คือรู้ทันปฏิกิริยาในใจนี้แหละค่ะ รู้ว่าสุข รู้ว่าทุกข์ รู้ว่าชอบ รู้ว่าไม่ชอบ โดยที่ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนกลิ่น หรือไปบังคับใจให้ชอบ หรือไม่ชอบกลิ่นนั้นๆ
ครับ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ หลวงพ่อปราโมทย์ขั้นย้ำว่า พอเรามีสติรู้ทันสภาวะพวกนี้แล้วเนี่ย เช่นรู้ทันปุ๊บว่าโกรธ รู้ทันว่ากำลังยินดีกำลังชอบใจ ราคะ ไอ้กิเลสพวกนั้นมันจะดับไปเอง
ใช่ค่ะ ดับไปเองเลย
โดยที่เราไม่ต้องไปตั้งท่าว่าจะละหรือจะไปสู้รบกับมันเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือผลโดยตรงของการอ่านจิตอย่างถูกวิธีเลยค่ะ พอสติมันไวพอแล้วก็ตั้งมั่นพอที่จะรู้ทันสภาวะตามความเป็นจริงได้เนี่ย มันเหมือนเราไปเห็นตัวตนที่แท้จริงของกิเลส ซึ่งธรรมชาติของมันคือไม่เที่ยง ไม่ใช่ตัวตน พอถูกรู้ทันปั๊บ มันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ดับไปเอง
อืม
การฝึกรู้ทันอารมณ์ ความคิด ความรู้สึกตัวเองในชีวิตประจำวันนี้แหละค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ เดิน ยืน นั่งนอน หรือเจอสถานการณ์อะไรก็ตาม มันคือการปฏิบัติภาวนา เป็นการอ่านจิตตัวเองอย่างต่อเนื่อง
งั้นสรุปได้ว่า หัวใจสำคัญของการดูจิตตามแนวทางนี้ ก็คือการพัฒนาสติ ให้มันไว ให้มันรู้ทันทุกอย่างที่เกิดดับในใจเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายชอบไม่ชอบก็แค่รู้
ค่ะ รู้เฉยๆ
โดยต้องไปยุ่งกับมัน พอรู้ทันไปเรื่อยๆ พวกกิเลสหรืออารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ มันก็จะค่อยๆ เบาลงเบาลง แล้วก็ดับไปเองทำให้เราเห็นความจริงของจิตใจเรามากขึ้น เห็นความไม่เที่ยงของทุกอย่างชัดขึ้น
ใช่เลยค่ะ
ฟังดูก็เหมือนจะไม่ซับซ้อนนะครับ แต่เอาเข้าจริง การจะมีสติรู้ทันตัวเองได้ตลอดต่อเนื่องแบบนี้ ก็คงต้องอาศัยการฝึกฝนจริง ๆ จัง ๆ เลย
แน่นอนค่ะ การฝึกฝนสำคัญมาก แต่หัวใจคือต้องฝึกให้ถูกวิธี คือฝึกที่จะรู้ ไม่ใช่ฝึกที่จะเข้าไปทำอะไรกับมัน
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า ถ้าการปฏิบัติมันคือการรู้ทัน ไม่ใช่การต่อสู้ หรือเปลี่ยนแปลงสภาวะจิตอย่างที่เราอาจจะเคยเข้าใจหรือเคยพยายามทำกันมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วไอ้พลังงานกับเวลาเยอะแยะที่เราเคยเสียไปกับการพยายามไปควบคุม ไปกดข่มไปสู้กับอารมณ์ตัวเองเนี่ย เราจะสามารถเอาพลังงานตรงนั้นไปใช้ทำประโยชน์อย่างอื่นในชีวิต ในทางที่มันสร้างสรรค์ขึ้นได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดมากค่ะ เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ดีเลยค่ะ